เศรษฐกิจไทยจะทะยานไปข้างหน้าได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสคำตอบผ่านวิสัยทัศน์ที่เปรียบเศรษฐกิจของเราว่า เป็นมังกรแห่งจักรวาลครับ เอาละครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย เป็นเหมือนกับสมการปริศนาที่เต็มไปด้วยภาพที่มันทรงพลังมากๆ ทั้งมังกรทองเอ่ยเหล็กไหลเอ่ยเพชรจากดาวเพชร และยังมีดวงอาทิตย์อีก ฟังดูอาจจะเอ่อลึกลับซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่คือภาพสะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจที่เราจะมาไขความลับไปพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจภาพทั้งหมดเนี่ย เราต้องมาเริ่มแกะกันทีละส่วนก่อน มาเริ่มกันที่มังกรต้นแรกเลยทำความรู้จักกับกายวิภาคของมังกรทอง หรือก็คือพลังจักรวาลลำดับแรกกันครับ แล้วมังกรทองที่ว่าเนี่ยคือใครกันแน่ ในต้นฉบับเขาเชื่อมโยงมันเข้ากับภาคส่วนที่สำคัญมาก ๆ ของเศรษฐกิจเลยนะครับ นั่นก็คือธุรกิจรากหญ้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ หรือผู้ผลิตท้องถิ่นทั้งหมด พูดง่าย ๆ ก็คือคนที่เป็นรากฐานที่แท้จริงของเศรษฐกิจเรานั่นเอง ที่มาเจาะลึกส่วนประกอบของมันกันดีกว่าครับ มังกรทองเนี่ยคือตัวแทนของประเพณี มรดกตกทอด ส่วนเหล็กไหลซึ่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ในตำนาน ก็คือความแข็งแกร่งจากภายในที่สืบทอดกันมา และสุดท้าย GemBlue หรืออัญมณีสีน้ำเงิน ก็เป็นสัญลักษณ์แทนของดีในท้องถิ่น หรือทรัพยากรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองครับ สรุปง่ายๆ ก็คือมังกรทองไม่ใช่แค่สัตว์ในจินตนาการนะครับ แต่มันคือภาพแทนของความแข็งแกร่ง ที่หยั่งรากลึกมาจากวิถีดั้งเดิมของเกษตรกรและผู้ผลิตท้องถิ่นของเรา เป็นพลังที่มั่นคง เป็นเสาหลักที่แท้จริงของโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเลยล่ะครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจมังกรตัวแรกที่เป็นรากฐานแล้ว ทีนี้เตรียมพบกับอีกตัวหนึ่งเลยครับ เป็นพลังแห่งอนาคตที่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นก็คือมังกรเพชร หรือเครื่องยนต์แห่งนวัตกรรมครับ แล้วมังกรสองตัวนี้ต่างกันยังไง ภาพนี้แสดงให้เห็นชัดเจนมากเลยครับ ในขณะที่มังกรทองมีที่มาจากรากเหง้าบนโลกเรา จากประเพณี มังกรเพชรกลับมาจากจักรวาลและนวัตกรรมเลย มังกรทองแทนธุรกิจรากหญ้า ส่วนมังกรเพชรก็คือตัวแทนของธุรกิจ SME ซึ่งมีจุดแข็งด้านการสร้างมูลค่าสูงและการเติบโตครับ ซึ่ง SME หรือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ก็คือธุรกิจที่อยู่กึ่งกลางระหว่างระดับรากหญ้ากับบริษัทใหญ่ ๆ และมักจะถูกมองว่าเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและนวัตกรรม นี่แหละครับ ตัวตนที่แท้จริงของมังกรเพชรที่เรากำลังพูดถึง ส่วนประกอบของมังกรเพชรนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ทั้งเพชรแท้จากดาวเพชร เศษที่หลุดออกมาจากดวงอาทิตย์ แต่สังเกตไหมครับว่ามีจุดที่น่าสนใจมาก คือมีองค์ประกอบที่ใช้ร่วมกันกับมังกรทองด้วย นั่นก็คือเหล็กไหลครับ สัญลักษณ์จากจักรวาลพวกนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยครับ เพชรกับเศษเสี้ยวจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันสะท้อนถึงมูลค่าที่สูงส่ง นวัตกรรมที่สุกสว่าง แล้วก็พลังงานมหาศาลที่พร้อมจะระเบิดออกมาเพื่อการเติบโต นี่คือศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของภาคธุรกิจ SME นั่นเองครับ และนี่ก็คือจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ เพราะพลังที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่มังกรตัวใดตัวหนึ่ง แต่มันอยู่ที่การเดินทางที่พวกมันทำร่วมกัน คือการทะยานขึ้นไปสู่ชั้นสูงสุดแห่งจักรวาลพร้อม ๆ กันครับ แล้วพลังร่วมที่ว่านี้มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ในวิสัยทัศน์ไม่ได้พูดถึงมังกรแค่ สอง ตัวนะครับ แต่มองไปถึงมังกรทอง สอง ตน และมังกรเพชรอีก สอง ตน รวมเป็น สี่ พลังขับเคลื่อนที่ทรงอำนาจ ตัวเลขนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ แต่มันกำลังบอกเราถึงพลังทวีคูณที่จะเกิดขึ้น เมื่อทั้งสองภาคส่วนนี้ผนึกกำลังกันอย่างสมบูรณ์ครับ เส้นทางสู่จุดสูงสุดนี้มีขั้นตอนที่ชัดเจนมากครับ อย่างแรกเลยคือการผนึกกำลัง ย้ำว่านี่ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการพากันไป ขั้นต่อมาคือการทะยานขึ้นไปด้วยกัน ซึ่งแปลว่าความสำเร็จของธุรกิจรากหญ้ากับ SME ต้องพึ่งพากันและกันครับ ฝ่ายหนึ่งจะไปถึงฝันได้เลยถ้าขาดอีกฝ่ายไป และเป้าหมายปลายทางก็คือ ชั้นสูงสุด หรือก็คือการปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศให้เต็มที่นั่นเอง เรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับมันกำลังจะนำเราไปสู่บทสรุปเดียวที่ทรงพลังมากๆ แม้จะเป็นมังกรสองสายพันธุ์ที่ดูแตกต่างกัน แต่จริง ๆ แล้วกลับมีชะตากรรมเดียวกัน นั่นคือการสร้างวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจที่เป็นหนึ่งเดียวครับ ดังนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือภาพอนาคตที่ความแข็งแกร่งที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจรากหญ้า ได้รวมเข้ากับพลังแห่งนวัตกรรมของธุรกิจ SME เพื่อสร้างความสำเร็จในระดับที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน นี่คือภาพของการทำงานร่วมกัน ไม่ใช่การแข่งขันครับ และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า พลังแบบไหนกันที่จะถูกปลดปล่อยออกมา เมื่อรากฐานดั้งเดิมและนวัตกรรมได้ทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุด พร้อม ๆ กัน